Test test หนึ่งสองสามสี่โอเค
ค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราก็จะขอเข้าสู่พิธีเปิดนะคะ อย่างเป็นทางการในส่วนของงานวัน
ออกไปก่อน โอเค
ถ่ายทอดเทคโนโลยี
test หนึ่งสองสาม
ผลิตอะโวคาโดคุณภาพนะคะซึ่ง
สวัสดีครับจากเพจ Avocado to Home นะครับ
งานนี้นะคะ อยู่ภายใต้โครงการขับเคลื่อน
วันนี้เราอยู่กันที่
ผลงานวิจัยสู่การใช้ประโยชน์นะคะ
บูธของ
อ่ากรมวิชาการนะคะสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สองพิษณุโลกค่ะ
ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
ครับผม วันนี้เรามีเรื่องของเอ่อเชื้อเห็ดเรืองแสงที่เป็นแบบน้ำ
ครับและวันนี้เราจะได้ รับเกียรติจากนายมณฑลสว่างนภาลัยนะครับ
น้ำเห็ดเรืองแสง
นะครับ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรวมไทยพัฒนานะครับ
อ่าน้ำเห็ดเรืองแสงนะครับก็ประโยชน์ของน้ำเห็ดเรืองแสงคืออะไรครับ
มาเป็นประธานใน
น้ำเห็ดเรืองแสงสามารถควบคุมเชื้อไฟทอปธาราที่ทำให้เกิดโรครากเน่าโคนเน่ากับพืชได้ตอนนี้ก็คือที่เราใช้สำเร็จแล้วก็คือเรื่องของทุเรียน
งานนะครับงานครั้งนี้นะครับ
ครับ
นะคะ ในวันนี้เราก็เลยเอามา
ค่ะก็ขออนุญาตนะคะเข้าสู่พิธีเปิดงานนะคะ
ให้เกษตรกรได้รู้จัก แล้วเอาไปใช้กับอะโวคาโด ซึ่งเราพบว่าอะโวคาโดก็มีปัญหาเรื่องโรครากเน่าโคนเน่าที่เกิดจากเชื้อไฟท็อปเหมือนกัน
ค่ะก็จะขอเรียนเชิญนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านผู้เชี่ยวชาญจิตอาภาจิตอยู่
แต่น้ำเห็ด กับฝั่งนั้นที่เป็นเห็ด
อ่า
ก็คือเอาเห็ดก้อนนั้นนะมาเลี้ยงต่ออีกสี่สิบห้าวัน
บานนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการผลิตพืช
ครับ
ของสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขต
ซึ่งค่อนข้างจะเลี้ยงค่อนข้างจะยากนิดนึงนิด
ครับ
ที่สองนะคะกล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้ค่ะ
นะคะแล้วก็พอเลี้ยง สี่สิบห้าวันกรอง แล้วก็เอามาใช้ผสม คือน้ำเนี่ยมันทาอย่างเดียวไม่ได้เดี๋ยวฝนตกแล้วมันก็
ค่ะและขอเรียนเชิญนะคะท่าน
ครับ
จะหายไป เ
ครับ
นายกมณฑลสว่างนภาลัย
พราะฉะนั้นมันจึงมีสีฝุ่นด้วย
ครับ
นะคะนายกองค์การบริหาร
ผสมกันอัตราเท่านี้เลยค่ะ สองร้อย
ครับ
ส่วนตำบล
ซีซีต่อ สองร้อยกรัม
ครับ
แล้วก็ทา
รวมไทยพัฒนานะคะ
แล้วแล้วสามารถใช้กับไตรโคเดอร์มาได้ไหม
มาเป็นประธานในการเปิดงานในครั้งนี้ค่ะขอเรียนเชิญท่านนายกด้านบนเวทีค่ะ
นี่แหละค่ะ เชื้อไฟทอปธาราอ๋อ ไตรโคเดอร์มา
ไตรโคใช่ครับ
หมายถึงว่าทำไมอ่ะ ทำไมต้องใช้
เออใช้ร่วมกันได้ไหม หรือว่าปกติก็ใช้แยกอย่างเดียว
ใช้แยกค่ะ
ใช้แยกใช่ไหมครับ
ใช้แยกงั้นเราจะไม่รู้ว่าใครเป็นพระเอกนะคะ
อ๋อโอเคเข้าใจ
ทีนี้เวลาเราจะใช้เนี่ย พอต้นเนี่ยมันเป็นโรคใช่ไหมคะเราต้องขูดแผลที่เป็นโรคทิ้ง
ครับครับ อ่าครับ
เก็บทิ้งไปจากพื้นที่ด้วยแล้วก็ขูดให้เห็นเนื้อไม้
อ่า ครับ ขูดนี่คือเราเราขูดลักษณะแบบไหนครับให้เห็นเนื้อเลยใช่ไหมครับที่เป็น
ขูดให้ ใช่ให้เห็นเนื้อไม้ ไอ้ตรงที่เป็นแผลเนี่ยเอาออกไปเลย
ครับ
แล้วค่อยๆขูดนะคะ
ครับ
อย่าขูดทั้งต้น เพราะว่าไม่งั้นมันจะอดอาหารตายนะคะ
อืม
ขูดให้เห็นเนื้อไม้ ให้เห็น พอเห็นเนื้อไม้เราจะเห็นรอยฉ่ำของแผลนะเกิดขึ้น
ครับ
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆขูดเข้าไป เสร็จแล้วก็ผสมเนี่ยค่ะ แล้วก็ทาปี
ผสมนี่มันมีส่วนผสมของอะไรบ้างครับ
นี่ เนี่ยค่ะ น้ำเห็ดกับสีฝุ่น
สีฝุ่นนะครับอ่า
อัตราเท่านี้เลย ที่ทำไว้พร้อมใช้เลย
อ่าครับ
เทรวมกันปุ๊บ คนคนคนเอาแปรงทาได้เลยนะคะ
ครับ
อย่าเอามือทา เพราะมันจะเปื้อนมือนะคะ
อ๋อโอเค
แล้วก็ <laughs> ปีละหนึ่งครั้ง
ปีละครั้งใช่ไหมครับอ๋อ
ใช่ใช่
อัตรา
ประมาณสักเจ็ดวันนี่มอง
มันมีเงื่อนไข มันมีเงื่อนไขในการใช้ไหมครับ เช่น อากาศชื้นช่วงฝนหรือ หรือเราสามารถทาได้เลย
ไม่ ไม่ค่ะ ทาได้เลย เพียงแต่ว่าไม่ควรจะทาตอนที่มีแสงแดดจัด
อืม
พวกนี้มันเป็นสิ่งมีชีวิต
อ่าอ่าครับ
นะคะ ทาตอนเย็น ถ้าฝนตกปุ๊บทาไปแล้วฝนตกเลย ทาซ้ำนะคะ
อืม
แค่นั้นเองถ้าแบบอีกสองชั่วโมงแล้วฝนตก
ครับ ครับผม
โอเครอดนะคะเนี่ยค่ะ
อืมครับ
มันง่าย
ได้ครับ ก็ถ้าใครสนใจสามารถหาได้ที่ไหนครับ
ติดต่อ ตอนนี้ก็ติดต่อถ้าในพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างก็ติดต่อมาที่สำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่สอง กรมวิชาการเกษตรนะคะ เบอร์โทรไหมคะ
ได้ครับ
ศูนย์ห้าห้าสามหนึ่งสามหนึ่งสองเจ็ดต่อหกสองนะคะ
ครับผมโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณอาจารย์มากได้เลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าใครสนใจนะครับ เชื้อเห็ดเรืองแสงนะครับ ก็ติดต่อไปที่เบอร์เมื่อกี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ โอเค
แล้วเดี๋ยวเก็บตังค์น้องๆนะคะที่ไปขึ้น